วันนี้จะมาเปิด unbox กล่องชื่อ A Shaman of Oracle อันนี้เป็นข้างในกล่อง ข้างในอันดับแรกจะมีแผ่น เท่าที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการวางไพ่เพื่อดูตามพิธีของเขาว่าวางตำแหน่งยังไงตรงไหนบอกอะไรส่วนอันนี้จะเป็นกล่องที่มีตัวหนังสือกับไพ่อยู่ในนี้ อันนี้ก็คือหนังสือที่บอก ข้างในเป็นภาพสีสี ก็จะมีเล่าตั้งแต่ว่าที่มาของไพ่ภาพมาจากอะไร ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ศิลปะของอินเดีย เป็นในเชิงพิธีกรรมหมอผีในยุคนั้นประมาณนั้นที่เอามาใช้เป็นเชิงเอามาเป็นภาพในการทำไพ่อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไพ่จะเปิดดูหน้าไพ่ทีละใบให้ในแต่ละอันไพ่กระดาษก็จะมีความมันแล้วก็ลื่นดีทีเดียวกระดาษไม่บางมากแล้วก็ไม่หนาก็โอเคถือว่ากระดาษมีคุณภาพดี ภาพมีความแบบลึกลับออกแนวอินเดียจริงๆดูแบบโบราณโบราณเป็นแบบสมัยก่อนเป็นศิลปะสมัยก่อน อันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ